ผมจะมาปลอมตัวเป็นไก่เล่นแบบโหดโหดโคตรโหดนั่นเองนะฮะ 1 2 เอ้า โดนหัว สำหรับใครที่มีปัญหานะครับว่าพี่ทำไมคลิปไม่แจ้งเตือนเลยนะครับรบกวนทุกคนนะครับกดยกเลิกติดตามนะฮะแล้วก็กดติดตามใหม่อีกครั้งนะครับแล้วกดกระดิ่งนะฮะแล้วเลือกกระดิ่งเป็นทั้งหมดนะครับแค่นี้ทุกคนก็จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปแล้วนะครับผม ก็ขอก้าวสวัสดีชาวปลอมตัวชาวฟรีไฟทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Makkut อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็น่าจะได้เห็นตามชื่อคลิปแล้วนะครับคือผมจะมาปลอมตัวเป็นไก่เล่นแบบโหดโหดโคตรโหดนั่นเองนะฮะคือผมจะเล่นให้ได้เท่าที่ผมจะโหดได้ละกัน <laughs> โหดในที่นี้ก็คือแบบยิงหัวอะไรประมาณนี้นะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะฮะมาโหได้หมวก3เดี๋ยวต้นเกมเลยกับปืน AN93 แล้วก็วิกเตอร์กระบอกเดียวนะทุกคนโอเคตรงนี้ก็ไม่ค่อยจะมีของอะไรสักเท่าไหร่นะฮะด้านหน้าเราก็น่าจะมีคนลงมาเยอะพอสมควรและพอเหมาะพอเจาะอยู่ทุกคน ไม่โดนทุกคน นี่ไงหนึ่งหัว ไม่โดนทุกคนไปเดี๋ยวเราจะ หน้าต่างก็เข้าไม่ได้อีกบั๊กตลอดเลย โอ้โหลาก ไม่โดนเลยทุกคน ลากไม่ค่อยจะโดนเลยโอ้โหรู้สึกว่าเขาน่าจะยังไม่ค่อยจะมีปืนกันนะฮะเดี๋ยวเราจะ โอ้โห 1 2โอเคได้มาทั้งหมดน่าจะ3นี่ไง4แล้วทุกคน <laughs> ถูกไหมทุกคนไม่รู้3หรือ4นะจำไม่ได้โอ้โหแล้วใครวิ่งตัดหน้าไปอีกเนี่ย โอเคซ้ำก่อน โอเคตัวนี้ก็ตัวที่3แล้วก็เมื่อกี้4โอเค4ตัวพอดีโอเคตรงนี้ก็มี MP5 อยู่นะฮะแล้วก็มีหมวก3เดี๋ยวเราจะไม่เปิดมาให้ศัตรูละกันนะเดี๋ยวศัตรูจะตายยากทุกคน ไม่โดน นี่ไง1นี่ไง2นี่ไงหมดตี้ หมดตี้เจทุกคนได้มา6คิวตั้งแต่ต้นเกมเลยทุกคนรู้สึกว่าวันนี้เราจะมีดวงหน่อยๆนะทุกคนโอเคของก็มีปืนปาทู มีคนเปิดเราอ่ะทุกคนเดี๋ยวก่อนเพื่อนอย่าพึ่งก่อนนายอย่ารีบเพื่อนเราขอพันยาก่อนเพื่อน โอเคพันยาเสร็จแล้วเพื่อนมายิงเลยเพื่อนเข้ามาบวกเลย <laughs> ไม่รู้ว่าผมจะยิงเข้าได้หรือเปล่านะทุกคนแต่ก็น่าจะได้แหละก็ลงมาก็ได้6คิวเลยก็พอเล่นได้อยู่สำหรับการไม่ได้เล่นมาโคตรจะนานทุกคนมาตรงนี้ไม่รู้มีใครอยู่สักคนไหม นี่ไงลากแดงเลยแล้วกัน กลัวยิงไม่โดนก็เลยไม่กล้าพูดเดี๋ยวเต้นบูย่าให้เขาหน่อยนี่บูย่าแบบเท่ๆแล้วก็มา ไม่น่าจะมีคนละโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตฟาร์มของกันก่อนนะฮะทุกคน มาฟาร์มของได้แล้วก็เอ้ย นี่ไงหนึ่งหัวเอ้ยมีเป้าแดงเหมือนว่า ไม่รู้ของใครทุกคนเดี๋ยวเรา ขอลาดก่อนเลย ไม่รู้อะไรยิงไว้ก็ขอลาดก่อนเลยละกันโอเค ตรงนี้ก็มีปืนนี้โอเคเดี๋ยวเราจะใช้ปืนนี้ละกันเพราะว่ามันยิงแบบ1เม็ดได้แรงดีไงเดี๋ยวเราจะเต้น AK เข้ากันทุกคนเพื่อเป็นสักเขียสักเกียรติพยานทุกคน โอเคเมืองพีก็ได้มา9 คิวแล้วน่าจะหมดแล้วนะคนก็ถือว่าลดลงไปเร็วอยู่นะฮะทุกคน ตรงโพชิโนะก็รู้สึกว่าจะมีคนนะฮะเพราะว่าผมโดนเปิดมาเม็ด2เม็ด นี่ไงทุกคน1หัว ไม่โดน2ไม่ตายทุกคนถ้าเป็น SVD หรือ NKS ก็น่าจะตาย นี่ไงมีไอ้บอยโอ้โหพิษทุกคนพิษงูร้ายแรง นี่ไงซ้ำเลย10คิวละ มา โอ้โหโหดโหด ก็มาต่อในเกมที่2กันนะทุกคนโอ้โห หลุดระยะทุกคนมาไม่เป็นไร ล่วงหนึ่งนะฮะ ไม่ตายทุกคน เขาลงถึงพื้นก่อนนะก็เลยแบบยิงได้แค่นั้นนะแต่ก็น่าจะเจ็บหนักอยู่นะลงไปก็ไม่น่าจะเจอยานะทุกคนเพราะว่าเกมนี้มันล็อกทุกคนมาเดี๋ยวเราจะไป นี่ไงยิงก่อนเลย มาจากไหนก็ไม่รู้ทุกคนทำไมผมไม่เห็นเพิ่งมาเห็นตอนเขามาอยู่ตรงนี้เลยทุกคนโอเคโอ้โหมีโอ้โหปืนก็เยอะอยู่นะทุกคนถือว่าเป็น airdrop ที่ดีไม่ใช่ airdrop เป็นตาล่าที่ดีอยู่นะแต่ก็ไม่เอาละกันโอเคเอาปืนนี้มาหน่อย ว่าจะไม่เอาแล้วทุกคนเดี๋ยวมันจะเสียของนะทุกคน นี่ไงรูดหนึ่ง รูดสองด้านหน้ารู้สึกว่าจะมี นี่ไง3 4 3 5 29ไม่ตายทุกคนแล้วด้านล่าง โอ้โหหลายคนทุกคนขอซ้ำก่อนเก็บมีอะไรเก็บเข้าบ้านหนี ด้านนอกก็น่าจะสงบแล้วทุกคนมาเอ้ย แล้ว ใครมานอนอะไรตรงนี้ขอล้านหน่อยละกันไม่รู้ว่าใครยิงไปนะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะกลับมาล่า หนึ่งตัวน่าจะเป็นทีมโอ้โหทีมนี้แน่เลยที่ยิงตัวเมื่อกี้ไว้ทุกคน โหนั่นไงบวกกันแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหลอยเขากันนะฮะเป็นสเต็ปของเราอยู่แล้วทุกคนมา โหนุ่นไงด้านซ้าย หนึ่งหัว สองหัวน่าจะเหลือเพื่อนเขาอีกนะฮะแต่ไม่รู้ว่าอยู่เมืองไหนเดี๋ยวเราจะซ้ำก่อนโอเค ค่อยๆซ้ำละกันคือแบบชิวๆเผื่อเพื่อนก็ออกมาอะไรเงี้ยโอเค ไม่น่าจะมีแล้วทุกคนถ้ามีผมก็น่าจะโดนยิงตั้งนานแล้วนะ เขตดิมาสกีก็ไม่น่าจะมีคนนะเพราะว่า แล้วใครมายืน อะไรตรงนี้ เอายังคานได้อยู่เมื่อกี้แล้วทำไมยืนนิ่งล่ะสงสัยน่าจะหลับอยู่ทุกคน <laughs> มาตายตอนได้ยินเสียงสกานะเพราะว่าเสียงมันโคตรแสบหูเลย ขับรถรอบแบบชิวๆละกันเพราะว่าเราไม่เจอคนเลยทุกคนแต่ว่า ด้านหน้านี้น่าจะมีอยู่ หนึ่งคนนะฮะทุกคน ไม่โดน นี่ไงกว่าจะโดน <laughs> กว่าจะโดนทุกคนถ้าเกิดไม่มีเก็บเสียงผมก็น่าจะโดนสวนแล้วนะ เมื่อกี้เหมือนจะเห็นคนอยู่ในบ้านด้วยทุกคนมาน่าจะใช่นะทุกคนเล่นตึงด้วย โหนี่ไง ปาระเบิดมาด้วยทุกคนตึงตึงตึงน่าจะแรงแกนนะทุกคนมาน่าจะแรงแกนแล้วแหละระดับฝีมือขนาดนี้นะ ไม่ตายทุกคน นี่ไงแรงแกนเป็นไงล่ะทุกคน <laughs> โดนยิงแดงเถือกไปสิแรงแกนโอเคเพื่อนเขาไม่รู้ว่าจะมาซ้อนทันหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไปซ้ำก่อนเลยละกัน นี่ซ้ำก่อนเลยทุกคน <laughs> เดี๋ยวเผื่อเขาบังอาจขึ้นมาเราจะไม่รอดนะ เดี๋ยวเราจะสำรวจแถวนี้สักพักหนึ่งก่อนนะฮะแล้วค่อยเอ้ยด้านหน้ามีคน นี่ไงชนไปเลยหนึ่งทีแล้วกัน <laughs> กระเด็นไปโคตรไกลเลยทุกคนได้มา10 คิวแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะลงไปหาเพื่อนเขากันหรือว่าไปซ้ำเขาเอ้ยนี่ไงเพื่อนเขามาแล้ว โอเคได้มีดเดี๋ยวเราจะหยอกเขากัน1 2เอ้า โดนหัว ไฮไลท์เลยทุกคนลง TikTok คือล้านวิวเลย <laughs> ไม่รู้มันโดนได้ไงทุกคนคือผมปาไปมั่วๆแต่มันก็โดนเองนะฮะ ตอนนี้วงก็ใกล้ๆจะบีบเข้ามาแล้วนะฮะทุกคนแต่ก็มีคนอยู่ท้ายหมอกอยู่ เดี๋ยวเราจะไปทำการ ยิงก่อนเลยละกัน2 คนด้วยว่ะทุกคนน่าจะตึงนะ นี่ไงเอาไปกินก่อนเลย โหมีทีมอื่นด้วย1หัว นี่ไงล่วงหมดโอเค ถือว่ารอดไปนะสำหรับการ <laughs> มาปลอมตัวเป็นไก่แล้วก็ยิงโหด ไม่รู้ใครยิงเรามาโอ้โหโดนตัวมาตัวนี้แต่ไม่ นี่ไงตั้งน้ำแข็งก่อน <laughs> เดี๋ยวเราจะไม่มีโอกาสได้ตั้งนะขอตั้งก่อนเลยละกันโอเค โหแล้วเนี่ยใครเนี่ย ไม่ตายแป๊บนึงอย่าพึ่งก่อน โอเคพันยา หูรถ อย่าพึ่งก่อนเพื่อนอย่าพึ่งก่อนมีรถนะทุกคน เอ้า ก็เอาไปประมาณนี้ละกันนะฮะทุกคนสำหรับการปลอมตัวเป็นไก่ไปเล่นโหดๆนะฮะผมอาจจะยิงไม่ค่อยได้แดงสักเท่าไหร่ในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคือผมพยายามแล้วคือมันได้แค่นี้จริงๆนะผมรู้สึกไม่ค่อยชินกับ Free Fire Max เท่าไหร่แต่ผมจะพยายามปรับตัวให้ได้ละกันนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมเหมือนทุกคลิปเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมมาทำคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้ว
ตัดจบไม่ง่ายอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะ
ไปถุยเสลดออกก่อนไหมครับ
มันจะได้ไม่บินเหมือนช่องที่แล้วยังไงล่ะ ช่องเราเน่ะ ทำอะไรมันก็เสี่ยงไปหมดเลย แต่ลุงก็จะหน้าด้านทำต่อไปแหละนะ
จริงเหรอครับ
ไม่หรอกกูล้อเล่น เฮ้อ